ฮะ
มาค่ะ
มาครับพี่น้องครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
มื้อนี้ ครับสวัสดีครับสวัสดีครับแฟน เพจแฟนคลับแฟนยูทูบทุกคนเด้อมื้อนี้
เมื่อใดคะตอนนี้เริ่มแบบวันที่15เนาะวันที่15 ตุลา
15บ่มื้อนี้
เนี่ย15 ตุลา
15 มื้อนี้พาพี่น้องมากินมาสวบ
เดี๋ยวเดี๋ยวไหม
กินยังแน่นี่
เฮ้ยมื้อนี้บรรยากาศแนวกินนี่
คือเป็นตาแสบแท้
เป็นมันตัวอีหยังพี่น้องเบิ่งเอา
จัก
จ้ะ เอ้ยตัวแนวนี่มึงเนี่ยไล่ทำทายอยู่พี่น้องเบิ่งเว้ย เอ้ยมันเป็นแต่แซ่บแต่ไม่ใช่ยำแซ่บแต่ว่าพี่น้องเว้ย
กรุบกรุบวันนี้กรุบกรุบ
เขาเรียกว่า
ยังก็
ทาโกะ
ปลาหมึกทาโกะ พี่น้องหมึกทาโกะครับโอ้
อัน นี้น้ำพริก
ยมึงเนี่ย น้องไก่
อันนี้น้ำพริกน้องไก่ตำเมื่อกี้นี่ได้
อืม
น้องเบียร์ซื้อมา
ตามเอง
ตำน้ำพริก
พี่น้องปลาหมึกตัวนี้บู๊ยมูลค่าหลายร้อยบาทเอามาออกรายการให้พี่น้องดูอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อนๆเด้อน้องไก่สวัสดีครับ
หรือว่าเราเลย ค่ะฝากก็เลยก็แชร์ในเด้อพี่น้อัง
อาจารย์จินตหรา2 คร บโอเคครับเอาได้เวลาแล้วเฮา
ตัก
ลองที่มึงเอาเบิ่งมาเขาใส่กันไก่นี่แหละนี่
อืม
เอาเป็น หนวดเป็นหนวดเฮาเนาะ
ที่มาเข้ามา
คืออ่ะ ดึงเบิ่งดึงเบิ่งดึงเบิ่ง ดึงเบิ่งดึงเบิ่งอ่ะ
ว้ามีคำใหญ่แท้
ลองดึงเบิ่ง วายอย่าไปกินคำหน่อย
บอก
ปลานี่แห้งกินคำใหญ่หน่อยเด้นี่เบิ่งก่อนเฮ้ยนี่เดี๋ยวเอามาตัวน้ำจิ้มนี่นะตัวน้ำจิ้มนี่พี่น้องมึงนี่นะโอ้ยปลาหมึกยังไงเนี่ย
อ๋อคือพลอยค่ะ
เดี๋ยวนั่นนี่
เดี๋ยว มันเป็นไงคืออยู่บ่คืออยู่บ่มึง
เออกินก่อน ไม่ต้องคุยคุย
คือ
อืม
ผักมาผักมาแล้ว เอาผักนะผัก
ผัก ผักหอมแม่ม่อนพี่น้องบ้านเฮาเอิ้นผักสะระแหน่ เออ ผักสะระแหน่ผักหอมแม่ม่อนอันเดียวกัน
อืม
มาพี่น้องมา เอาเอา
หอย
อืม แบบอีกอ่ะ
แม่ไม่จิ้มหอยมียัง
ครับพี่น้องครับ
แม่ไม่จิ้ม
อืม
ครับโอ้ วันนึงก็คุ้มค่าเลย นี่เรื่องเนาะ
อืม
ยอด ครับครับครับ ครับครับ
กินแต่เสีย เฮ้ยข้าวผักแกงนั่นเลย
ครับ
อันเด้อพี่น้องเด้อมาเด้อ
อื
หมอลำไก่มันสื่อมา
ม
ให้กินมัน
อืม
ครับครับ
ไป
ตาอีกว่าอีก
เอาละ เดี๋ยวหน่อยหน่อยเพื่อน
ปลาหนวด ขนาดหนวดได้นี่ หนวดได้นี่ หนวดคนมันพี่น้องมันเป็นหนวดคนเลย เออ ไฟ
ปลาว่าสิลองหัวจุกมันเนี่ย นี่เป็นไงเนี่ยโอ้ตัวนี้มันเป็นไงหน่อย โอ้จุกข้างในมันโตมันพี่น้อง ปลาหมึก
โอ้ยข้าวมันใหญ่เลยเหรอ
ปลาหมึก ยังก่อน
เออขยำใบก็ได้
โอ้ย
ต่อเสียบ
ทาโกะ ปลาหมึกทาโกะ
ทาโกะ
โอ้ยไรหลายพี่น้องเอาตัวยังไงมันเป็นไงโอ้ยตัวอยู่มา เอ้ยพี่น้องมัน
เพราะว่าปลากินเป็นเสียแท้ครับเสียบ่ครับ เสียบฮะ
คือบ่มีข่อยหั่น
เออไม่ให้กล่องมาถึงว่า
เสียบบ่จ้าเขาถามคนนี้ว่า
ไลฟ์สด
กล่องเรื่องนี้เนาะ เอา
เปิด
เล่นเขาเจ้ากินเนาะ
หาเนี่ย หอยไม่ หอยหอย
เจอรี่ มื้อกินหนึ่งซอย หนึ่งซอย ตรงนี้ เดี๋ยว
เอาเดี๋ยวตัวเราให้มึง เอาใจหนีด้วยพี่น้องเลย เอา
นั่งเลย นั่งนั่ง
ไปเนี่ย
ยังกับ
มาเร็วพี่น้องมานำนะ
ปาดได้เลย
ไอ้นี่ตัวมัน ปลาหมึกทาโกะนี่ทาโกะเบิ่งตัวมันเอาไป ลองมึงลองมึงเอ้ย ทาโกะพี่น้องตัวมัน อันนี้นวลมัน หัวมัน เป็นอาหารปลาหมึกที่ราคาสูงแน่จังหน่อย พอกินมันจะกรอบ มันจะกรอบตัวสังเกตพี่น้อง
ไก่บ่เบาเด้อเดี๋ยวสิอ้วน
ก็
อ่ะ
ลองมา
เอา มาเด้อจ้ามาเด้อมาเด้อปลาหมึกไก่อะไรนะทาโกะทาโกะ ปลาหมอลำไก่มันซื้อมา มาฝากมากินที่บ้านหัวหน้า ตรงปลาแล้วกินนะ
กินเป็นตาแซ่บคักอีพ่อหนู
โอ้ย เอาละ
ไม่ใช่ว่ากินเป็นแสบอีดีเด้พวกนี้
เดี๋ยวกระดาษทิชชู่มาเลยเด้อ พี่น้อง
อืม
ใส่ผักมันก็ผักมันจะไม่แตก
ทาโกะ ทาโกะ
เอ้ย เรื่องเผ็ดไม่เหมือนกันค่ะที่อิ่มแล้ววะ
เอา
อิ่มไป
ครับ
แม่อ่อยว่าน้ำเนี่ยจ้า
มาเด้อมาเด้อมาเด้อ
ก็เลย
มาเด้อจ้าเด้อทุกคนเด้อมาเด้อ
ผ้าล่างถ้วยมาผ้าถ้วย
ค่ะ
เขาว่าอยากไป
สดๆเลย
อาจารย์ว่าอยากไปเต้นรถแห่น้ำแม่กินเด้จ้า
มามามา
ฮะ
อยากไปเต้นรถแห่น้ำแม่กินเด้จ้าแล้ว
มันงานเหรอ
รถแห่ผลกับกินบ้านเฮา บ่ยาก ไอ้ถ้าเพิ่นให้จัดบ่ยาก เหมาให้เลย รถแห่
เขาต้องไปบอกคุณยาบ้านนั่น เดือนมือบุญไป เอามาพี่น้องมาแจบครับโอ้ยหมองหอยหมองหอยแบบนี้ หามัน กินอยู่ก็ไปบอกพื้นบุญกฐิน
กลัวว่ากินสิ
เฮ้ย หอยพี่น้องหอยก็มี โอ้เนี่ยจำมัน อย่าปากครับ เอาเดี๋ยวทุกท่าน
กันนั่นละจ้า
ฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดไลค์กดแชร์ฝากติดตามเด้อครับในเพจของน้องไก่ของจินตลาก็ดีครับ
ฝาก
เมื่อเนี่ยป๋า ผ้ากิน มือเนี่ยเห็นบ่ยังอยู่นะก็บอกไงไง
ยังเยอะอยู่
เนี่ย
บอกไปยัง
ซื้อมาแต่ไสก็ค่ะ
เดี๋ยวบอกหวยซื้อยังไงข่อยไปเอาแหไปตึกเอามือเศร้า แหไปตึกเอามือเศร้าว่างแห
เลี้ยงอยู่
เลี้ยงอยู่
ถือปลาหมึก อยู่หนองนี่พี่น้องเลยโอ้ยแม่ว่าอยากไปกินนี่มือปลาที่ป้ากินนี่เลย แต่ว่ามาผ้าเกี่ยว
เพื่อตำเจียว
คนงานตำเหรอ
แต่เกี่ยวนี่พี่น้องเบิ้งมันเอา เอาโอเคครับกดไลค์กดแชร์นะครับขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับโอ้ยเดี๋ยวได้เพจ เรียบร้อยไปปิด วิดีโอ
เบิ่งคนเบิ่งเยอะว่าแสบหลายเนาะ
โอ้